นี่คือนายกรุงเทพพลเมืองที่มีอายุครบ 18 ปีบริบูรณ์ มีชื่ออยู่ในเขตการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และมีความตั้งใจที่อยากจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสแต่กรุงเทพเกิดคำถาม เลือกตั้งไว้ทำไม เลือกตั้งเพื่อให้เด็กชายแต้มจากโรงเรียนในชุมชน มีคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้น มีความมั่นคงในอนาคตของพวกเขา เลือกตั้งเพื่อให้มะขามได้มีพื้นที่แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ที่เต็มไปด้วยความฝันและการสร้างตัวตนอย่างมั่นคงในเมืองที่ยั่งยืน เลือกตั้งเพื่อให้ก๊อตนักศึกษาจบใหม่ได้เดินทางตามหาความฝันด้วยระบบขนส่งสาธารณะที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับโลก เลือกตั้งไปเพื่อให้เจ๊นอมแม่ค้าตามสั่งขายของได้ดีขึ้นในต้นทุนที่ถูกลง และเพื่อให้ป้าเพนลูกน้องเจ๊นอมมีอาชีพทำต่อไป เลือกตั้งไปเพื่อให้คุณยายรี อดีตพนักงานไฟแรงสูง
นี่นะ
ได้เข้าถึงการรักษาอย่างสะดวก สบายและเป็นธรรม
โอ้ยวันนี้แข็งแรงมากคุณยาย
เลือกตั้งไปเพื่อให้ผู้พิการและกลุ่มเปราะบางได้มีสิทธิเท่าเทียมในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เลือกตั้งเพื่อให้ทุกคนได้มีที่ออกกำลังกายในพื้นที่สาธารณะกับเพื่อนๆ พร้อมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เลือกตั้งเพื่อเลือกสสที่พร้อมเข้าใจ พรรคที่พร้อมทำให้ชีวิตของพวกเราดีขึ้น
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครที่รักครับ วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเรานะครับ